เราก็มาคิดนะคิดว่าไอ้ที่เราเห็นมันคืออะไร
เหมาะสำหรับ คนป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากไปฟอกปอดอะไรอย่างเงี้ยพอเข้าไปก็โอ้มันป่าลึกเหมือนกันนะคะลึกเลยอะค่ะมันแบบต้นไม้มันใหญ่
ประมาณปี 2507 คลอดน้องคนที่ ห้าคนที่หก
คืออาอ้อเป็นคน คือเขาเห็นเป็นแบบคือเขามีภารกิจของเขาแหละวันหนึ่งเขาก็โทรมาแล้วเขาบอกว่าไอ้อ้อเนี่ยอาทิตย์ที่ผ่านมาอาลืมว่ะเองฝันอะไรบ้างไหม
พี่เนี่ยไปทำบุญมาให้โชว์แต่ก็ไม่บอกหรอกนะว่ามีบทนี้เขาขอเนี่ยเป็นชื่อนะหนังสือที่
พี่ต้องมีอาวุธคู่กายคือสวิงอันนึงเนาะขวดน็อกแมลงนะคะพกไปนะคะติดตัวแล้วก็ที่ที่พี่ต้องไปเนี่ยก็คือพวกตามป่าตามเขาพวกนี้แหละ
ประตูเลื่อนกระจกอะบานกระจกแล้วก็เดินไปห้องข้างในแล้วไปเลื่อนกระจกข้างในดู ก็เลยคิดว่า เขาก็อาจจะยังอยู่
แต่ว่าจะบอกว่าในความ lucid dream ก็คือว่า มันจะเชื่อมอ้อไม่รู้ว่าคนคือเท่าที่ไปอ่านของคนอื่นเขาว่าเขาจะมีการฝึกเพื่อให้มันเหมือนเป็นการ
เนี่ยปรากฏว่าลูกสาวอะยังคงอยู่ เราเนี่ย ลูกสาวยังอยู่แต่ลูกสาวเขาไม่ยุ่งนะเขาไม่รู้เรื่องเลยแล้วเราแต่คราวนี้